ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคนนะคะ ครั้งที่แล้วคุณครูได้ฝากนักเรียนให้ไปทำแบบฝึกหัดที่ สิบสามจุดสี่ ไว้ใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดต่อจากครั้งที่แล้วที่คุณครูเฉลยไปแล้วเนาะ ไปดูกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดที่ สิบสามจุดสี่ คุณครูจะเริ่มเฉลยที่ข้อสามนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดที่ สามจุดสี่ ข้อที่สามนะคะหน้าหนึ่งร้อยสิบเก้านั่นเองนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสิบเก้าเปิดกันหรือยังคะ ถ้าเปิดกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดนี้กันค่ะ ข้อแรกนะคะ เขาบอกว่า หกสิบ ลบ สี่สิบหก ได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ หกสิบ ลบ สี่สิบหก ได้เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนทำการตั้งลบเลยค่ะลูกหกสิบ ลบออก สี่สิบหก แบบนี้เลย จากนั้นลบจากด้านหลังก่อน นำศูนย์ลบหก ศูนย์ลบหกได้ไหมคะ ศูนย์ลบหกไม่ได้ ดังนั้นเราจึงยืมค่ะ ศูนย์ยืมหกมา หนึ่งสิบ จากนั้นหกโดนยืมไปก็จะเหลือห้า จากนั้นสิบนำมาลบหกได้เลยค่ะ โดยการ ยกขึ้นมาสิบนิ้วแล้วลบออกหกก็ได้อ่ะยกขึ้นมาสิบนิ้วลบออกหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แสดงว่าสิบลบหกเหลือสี่นั่นเอง จากนั้นนำห้าลบสี่ค่ะอ่ะมีอยู่ห้าลบออกสี่ก็คือหักออกสี่นั่นเองอ่ะห้าออกมีอยู่ห้าหักออกสี่นะคะ เหลือเท่าไหร่คะเหลือหนึ่งดังนั้นข้อนี้เราจึงวงกลมไปเลยค่ะ เพราะว่าเขาให้วงล้อมผลลัพธ์วงรอบผลลัพธ์นะคะอ่ะหนูก็วงกลมไปเลยลูก ข้อนี้ตอบสิบสี่ก็วงกลมรอบเลขสิบสี่ไปเลย โอเค ไปดูข้อที่สองค่ะ ข้อที่สอง สามสิบเอ็ดลบยี่สิบเจ็ด สามสิบเอ็ดลบยี่สิบเจ็ดนะคะ บางคนอาจจะนับไปเลยก็ได้นะลูก นับยี่สิบเจ็ดให้ถึงสามสิบเอ็ดก็ได้เนาะ แต่ว่าหรือเราจะใช้วิธีการตั้งลบเลยค่ะ ตั้งหลักให้ตรงกันและลบนะคะอ่ะหนึ่งลบเจ็ดไม่ได้หนึ่งไปยืมสาม ถ้ายืมไม่ได้เราต้องตัดเขาออกไปก่อนนะคะเพื่อความไม่งงสามเหลือสองอ่ะหนึ่งยืมสามมาหนึ่งสิบบวกกับตัวเขาเองที่มีอยู่หนึ่งก็เลยกลายเป็นสิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดลบเจ็ดได้เท่าไหร่อ่ะบางคนเรามีนิ้วแค่สิบนิ้วใช่ไหมลูกเรานับไม่พอเพราะฉะนั้นเราจะทำการเอาเจ็ดไว้ในใจค่ะนับให้ถึงสิบเอ็ดเอาเจ็ดไว้ในใจนับให้ถึงสิบเอ็ดนะคะเจ็ดแล้วแปดเก้าสิบสิบเอ็ดอ่าแสดงว่าสิบเอ็ดลบเจ็ดเนี่ยคำตอบคือสี่นะคะหนึ่งสองสามสี่นี่ไงอ่ะเจ็ดแล้วแปดเก้าสิบสิบเอ็ดอ่าแสดงว่าสิบเอ็ดลบเจ็ดเหลือสี่นะคะสิบเอ็ดลบเจ็ดได้สี่อ่ะสองสามที่ถูกยืมไปก็เหลือสองอ่ะเพราะฉะนั้นสองลบสองเหลือศูนย์ดังนั้นข้อนี้จึงวงกลมล้อมรอบเลขอะไรคะสิบหกสิบสี่เมื่อกี้เราได้คำตอบคือสี่ดังนั้นเราจะวงกลมล้อมรอบเลขสี่นั่นเองค่ะอ่ะไปดูข้อต่อไปห้าสิบเอ็ดลบสิบเก้าตั้งเหมือนเดิมเลยห้าสิบเอ็ดลบสิบเก้าอ่าจากนั้นหนึ่งลบเก้าไม่ได้หนึ่งไปยืมห้า ห้าก็เหลือสี่จากหนึ่งก็กลายเป็นสิบเอ็ดเพราะยืมเขามาหนึ่งสิบเนาะจากนั้นสิบเอ็ดลบเก้าอ่ะเอาเก้าไว้ในใจนับให้ถึงสิบเอ็ด เก้าแล้วสิบ สิบเอ็ดนี่ค่ะอ่ะแสดงว่าเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดดังนั้นถ้าสิบเอ็ดลบเก้าก็จะเหลือสองอ่ะสิบเอ็ดลบเก้าเหลือสอง สี่ลบหนึ่งเหลืออ่ะมีอยู่สี่ลบออกหนึ่งก็เหลือสามดังนั้นข้อนี้ตอบสามสิบสองนั่นเองค่ะอ่ะวงกลมล้อมรอบไปเลยนะคะใครถูกติ๊กถูกเลยนะลูกไปต่อที่ข้อถัดไปค่ะหกสิบสามลบสามสิบหกอ่ะข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะอ่าตั้งเลยใครที่ยังไม่แม่นตั้งลบเลยนะคะหกสิบสามลบสามสิบหกค่ะสามลบหกไม่ได้จึงไปยืมหกข้างหน้าจากสามก็กลายเป็นสิบสามจากหกก็กลายเป็นห้านะคะเพราะว่าเหลืออยู่แค่ห้าเนาะอ่ะสิบ สิบสามลบหกเอาหกไว้ในใจนับให้ถึงสิบสาม หกแล้วเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอ่ะเหลือเจ็ดนะคะห้าลบสามเหลือสองเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบยี่สิบเจ็ดวงกลมล้อมรอบเลขยี่สิบเจ็ดเลยค่ะข้อต่อไปเจ็ดสิบสองลบสี่สิบเก้า เจ็ดสิบสองลบสี่สิบเก้า อ่า ตั้งให้ตรงหลักแบบนี้ทำการลบเลยค่ะสองลบเก้าไม่ได้สองไปยืมเจ็ด เจ็ดอ่ะโดนยืมไปก็เหลือหก สองยืมเขามาหนึ่งสิบบวกกับตัวเองที่มีอยู่สองก็เลยกลายเป็นสิบสอง สิบสองลบเก้าได้เท่าไหร่ เอาเก้าไว้ในใจนับให้ถึงสิบสองค่ะเอาเก้าไว้ในใจเก้าแล้วสิบ สิบเอ็ด สิบสองแสดงว่าสิบสองลบเก้าคำตอบคือสามนะคะ อ่าจากนั้นนำตัวข้างหน้ามาลบกันค่ะหกลบสี่ หกลบสี่ได้สองนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้วงกลมล้อมเลขเลขอะไรคะ เลขยี่สิบสามนั่นเองโอเค อ่ะไปต่อกันที่ข้อต่อไปเลย สี่สิบสี่ลบสามสิบเจ็ด สี่สิบสี่ลบสามสิบเจ็ดตั้งเลยค่ะ สี่สิบสี่ ลบสามสิบเจ็ด อ่า จากนั้นสี่ลบเจ็ดเหมือนเดิมเลยสี่มันน้อยกว่าเจ็ดมันลบเจ็ดไม่ได้ อ่ะจึงไปยืมเลขสี่ข้างหน้าเลขสี่ข้างหน้าจากเป็นสี่ก็เหลือไปสาม สี่ตัวนี้ยืมเขามาหนึ่งสิบบวกกับตัวเองก็เลยกลายเป็นสิบสี่นะคะจากนั้นสิบสี่ลบเจ็ดเหลือเท่าไหร่ลูก เอาเจ็ดไว้ในใจนับให้ถึงสิบสี่ เจ็ดแล้วแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่เพราะฉะนั้นสิบสี่ลบเจ็ดเหลือเจ็ด สามลบสามเหลือศูนย์ดังนั้นข้อนี้วงกลมที่เลขอะไรคะ เลขเจ็ดนั่นเองค่ะ ใครถูกติ๊กถูกให้ตัวเองเลยนะคะ ไปต่อกันที่ข้อต่อไปนะคะ อ่า แปดสิบเอ็ดลบหกสิบห้า แปดสิบเอ็ดลบหกสิบห้าตั้งลบเลยแปดสิบเอ็ดลบออกหกสิบห้านะคะ หนึ่งลบห้าไม่ได้เหมือนเดิมเลยค่ะทำไงคะ ยืมอ่านำไปยืม แปดโดนยืมไปหนึ่งก็เลยเหลือเจ็ด หนึ่งยืมเขามาหนึ่งในที่นี้คือหนึ่งสิบนะคะดังนั้น จึงเหลือแค่ จึงจึงกลายเป็นสิบเอ็ดเนาะจากหนึ่งก็กลายเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบห้าเหลือหก เจ็ดลบหกเหลือหนึ่งเพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือสิบหกนั่นเองค่ะ ต่อไปเก้าสิบลบเจ็ดสิบสองอันนี้คุณครูขอเฉลยแบบรวดเร็วนะคะเก้าสิบลบเจ็ดสิบสองตั้งเลยเก้าสิบลบเจ็ดสิบสอง ศูนย์ลบสองได้ไหมคะศูนย์ลบสองไม่ได้ดังนั้นนักเรียนจะต้องทำการ ยืมค่ะ อ่ายืมเลยจากเก้าก็เหลือแปด ศูนย์ยืมมาหนึ่งสิบก็เลยกลายเป็นสิบนั่นเองสิบลบสองเหลือเท่าไหร่คะมีอยู่สิบหักออกสองคำตอบได้แปด แปดลบเจ็ดได้ หนึ่งดังนั้นข้อนี้ตอบสิบแปดนั่นเองค่ะวงกลมล้อมรอบเลขสิบแปดไปเลยต่อไป ข้อต่อไปเจ็ดสิบลบห้าสิบแปด ตั้งเหมือนเดิมเลยค่ะลูกเจ็ดสิบลบห้าสิบแปด ตั้งหลักให้ตรงกันแล้วทำการลบศูนย์ลบแปดไม่ได้ก็ไปยืมตัวเลขข้างหน้าค่ะจากเจ็ดก็เหลือหกจากศูนย์ก็กลายเป็นสิบเพราะยืมเขามาหนึ่งสิบเนาะจากนั้นสิบลบแปดได้เท่าไหร่คะสิบลบออกแปดเหลือสอง หกลบห้าเหลือหนึ่งดังนั้นวงกลมล้อมเลขสิบสองเพราะว่าเจ็ดสิบลบห้าสิบแปดคำตอบคือสิบสอง ข้อสุดท้ายค่ะห้าสิบห้าลบสี่สิบแปด ห้าสิบห้าลบสี่สิบแปด ตั้งหลักเลยห้าสิบห้า ลบออกสี่สิบแปดเหลือเท่าไหร่นะ ลบจากด้านหลังก่อนห้าลบแปดไม่ได้เพราะว่าห้าน้อยกว่าแปด ทำการยืมตัวข้างหน้าค่ะห้าตัวข้างหน้าโดนยืมไปหนึ่งก็เลยเหลือสี่ ห้าตัวข้างหลังยืมยืมเขามาจากห้าก็กลายเป็นสิบห้าอ่าสิบห้าลบแปดเหลือเท่าไหร่สิบห้าลบแปดเหลือเท่าไหร่เอาแปดไว้ในใจแล้วนับให้ถึงสิบห้า แปดแล้วเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เพราะฉะนั้นสิบห้าลบแปดคำตอบคือ เหลือเจ็ดนะคะสี่ลบสี่เหลือศูนย์ดังนั้นห้าสิบห้าลบสี่สิบแปด คำตอบก็คือเจ็ด อ่าวงกลมล้อมรอบเลขเจ็ดไปเลยค่ะ โอเคเราไป ดูเรื่องที่เราจะเรียนกันต่อไปอ๋อคุณครูลืมบอกติ๊กถูกให้ตัวเองด้วยนะคะ อ่าเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ อ่าการ ลบจำนวนโดยการตั้งลบและไม่มีการกระจายนั่นเองนะคะอ่าดูซิว่าสามคนนี้เขาพูดอะไรกันอ่าเด็กผู้หญิงบอกว่ามียางลบยี่สิบแปดก้อนเด็กผู้ชายบอกว่าขายไปห้าก้อนอ่า มียางลบยี่สิบแปดก้อนขายไปห้าก้อนคุณครูเลยบอกว่าเหลือยางลบกี่ก้อนอ่านักเรียนดูสถานการณ์นี้มียางลบเดิมเนี่ยมีอยู่ยี่สิบแปดก้อนขายไปห้าก้อนนะคะเหลือยางลบกี่ก้อน เจ้าคำว่าเหลือเนี่ยนะคะลูกคือบ่งบอกว่า สิ่งนั้นเราต้องทำการลบเราถึงจะได้คำตอบออกมา ไปดูวิธีการหาเลยค่ะว่าเราจะหาได้ยังไงว่ามียางลบอยู่กี่ก้อน อ่าโจทย์เมื่อกี้เด็กผู้หญิงเขาบอกว่ามียางลบยี่สิบแปดใช่ไหมคะขายไปห้าเหลือเท่าไหร่อ่ะขายไปห้าเพราะฉะนั้นเวลาเขียนประโยคสัญลักษณ์เราจะเขียนได้ว่าอ่ายี่สิบแปดลบห้าเพราะว่าขายไปแล้วไงคะขายไปแล้วก็คือเอาออกไปแล้วเดิมมียี่สิบแปดเอาออกไปห้าเพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ของเราจึงได้ว่ายี่สิบแปดลบห้าเท่ากับช่องว่างเวลาเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะอย่าลืมใส่ช่องว่าง ตรงค่าที่เราต้องการหาเนาะจากนั้นเราจะตั้งหลักให้ตรงกันค่ะตั้งยี่สิบแปดขึ้นมาเลยลบออกห้าแบบนี้ลบจากด้านหลังค่ะแปดลบห้า แปดมีอยู่แปดลบออกห้าก็คือหักออกห้า แปดหักออกห้าก็จะได้สามนั่นเองสองไม่มีตัวลบก็ดึงลงมา ดังนั้น ยี่สิบแปดลบห้าคำตอบคือยี่สิบสามนะคะหรือตอบเหลือยางลบยี่สิบสามก้อนนั่นเองค่ะ จำไว้นะคะเวลาลบเราต้องตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะถ้าเรานำยี่สิบสาม มาบวกกับยี่สิบห้าปุ๊บ เอายี่สิบสามไว้ในใจบวกเพิ่มอีกห้า ยี่สิบสามแล้วยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดอ่ายี่สิบสามบวกห้าเนี่ยจะได้ยี่สิบแปดตรงนี้แหละค่ะเดี๋ยวคุณครูจะมาสอนคาบหน้า ทำไมถึงยี่สิบสามบวกกับห้าแล้วได้ยี่สิบแปดการบวกกับการลบเนี่ยเป็นสัมพันธ์กันยังไงนะคะแต่วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนไปฝึก การลบโดยการตั้งลบจริงๆเราก็เรียนกันมาตั้งแต่แรกๆแล้วเนาะถ้าลบปุ๊บตั้งลบเลยเนาะไม่ได้ยากเลยนักเรียนทำได้อยู่แล้ว มาดูตัวอย่างข้อต่อไปค่ะสามสิบเก้าลบยี่สิบหก เก้าลบหกได้เท่าไหร่ อ่ะมีอยู่เก้าลบออกหก ก็หักออกหกค่ะอ่ะบางคนนับเก้า ยกขึ้นมาเก้านิ้วหักออกหกนิ้วเพราะฉะนั้นก็เหลือสาม เก้าลบหกเหลือสามนั่นเอง ลบจากด้านหลังก่อนเสมอนะคะทีนี้ก็มาลบด้านหน้าลบด้านหน้าสามลบสอง สามลบสองได้เท่าไหร่สามลบสองเหลือหนึ่งดังนั้นสามสิบเก้าลบยี่สิบหกคำตอบคือสิบสามนั่นเองค่ะ โอเคเราไป ฝึกทำแบบฝึกหัดที่ สิบสามจุดห้า กันเลยนะคะแบบฝึกหัดที่ สิบสามจุดห้า การหาผลลบโดยการตั้งลบและไม่มีการกระจายหรือไม่มีการยืมตัวข้างหน้ามานั่นเองเนาะอ่ะข้อแรกสามสิบหกลบสี่ สามสิบหกลบสี่ตั้งหลักให้ตรงกันเลยค่ะหลักหน่วยตั้งตรงกับหลักหน่วยอ่ะ จากนั้นลบจากหลักหลักหน่วยหรือหลักด้านหลังก่อนนะคะหกลบสี่ หกลบสี่ได้เท่าไหร่คะ มีอยู่หกลบออกสี่ได้ สองนั่นเองสามไม่มีตัวลบก็ทำการดึงลงมาค่ะเพราะฉะนั้นสามสิบหกลบสี่คำตอบก็เลยได้สามสิบสองนั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไปดูตัวอย่างข้อต่อไปเลย สี่สิบแปดลบห้า สี่สิบแปดลบห้านะคะ มีอยู่สี่สิบแปดลบออกห้าตั้งหลักให้ตรงกันลบจากด้านหลังก่อนนำแปดลบห้าก่อนแปดลบห้าได้ ได้เท่าไหร่คะ เอาห้าไว้ในใจนับให้ถึงแปด ห้าแล้วหก เจ็ด แปด เพราะฉะนั้น แปดลบห้าได้สามนะคะสี่ไม่มีตัวลบทำการดึงลงมาค่ะดังนั้นสี่สิบแปดลบห้าคำตอบจึงเท่ากับสี่สิบสามนั่นเองอ่ะข้อนี้ของนักเรียนจะอยู่ที่หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะโอเค เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูฝากนักเรียนไปทำแบบฝึกหัดที่ สิบสามจุดห้า หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะคะและ ฝากนักเรียนพรุ่งนี้มาเจอกันในคาบเรียนออนไลน์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ